ก็สวัสดีนะฮะ คลิปนี้ก็ไปได้เจ้าตัวนี้มานะครับ เห็นในขายใน Shopee นะฮะ ตอนแรกนึกว่าเป็น ดี วี ดี นะฮะ แต่ไม่ใช่นะครับ ก็ร้านเขาเขียนว่าเป็น น่าจะเป็นสติกเกอร์ที่ระลึกมากกว่านะครับ ผมไม่ทราบว่ามาจากชุดไหนนะครับ งานไหนนะครับ ก็ให้ดูนะครับ มีประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นปกหลังนะครับ ปกหลังก็มีบอกว่าสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ของ NERV นะครับ ดูปกแรกกันก่อนนะครับ ปกหน้าปกเป็นรูปเรนะ แล้วก็มี NERV นะครับ เป็นโลโก้นะครับ ก็เป็นแผ่นพับนะครับ แนะนำตัวละครนะ นี่เป็นแนะนำตัวละครนะครับ แล้วก็หุ่นอีวาหลักๆนะครับ สามเครื่องนะครับ ที่ใช้นะครับ ตัวละครหลักสี่ตัวนะครับ ก็ค่อนข้างคลาสสิกทีเดียวเลยนะครับ อันนี้ปกหน้านะครับ หมดไปแล้วนะครับ แล้วก็จะมีสติกเกอร์ NERV นะครับ สติกเกอร์ค่อนข้างคุณภาพดีเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์ของตัวละครนะครับ แต่ละตัวนะครับ เป็นอิคาริจินจินะ รูปตามนี้เลยนะครับ อิคาริจินจินะครับ ก็มีอาสึกะนะครับ กับอีวานเกเลียนศูนย์สองนะครับ อายานามิเรนะ ก็ศูนย์ศูนย์ก็เป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็คารุนะครับ กับอีวาศูนย์สองนะครับ แล้วก็อีกแผ่นนึงก็จะเป็นสติกเกอร์โลโก้ต่างๆนะ ก็จะเป็นหน้าขั้น ก็ประมาณนี้นะครับ ในกล่องนี้หมดแล้วนะครับ ก็หลักๆก็มีสติกเกอร์ ห้าแผ่นนะ เป็นสติกเกอร์เพียวๆเลยนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ NERV นะครับ หนึ่งแผ่นนะครับ แล้วก็แผ่นพับเรื่องย่อกับแนะนำตัวละครนะ แล้วก็ปกหลังนะครับ ก็ค่อนข้างหายากแน่นอนนะครับ ผมไม่ค่อยเห็นงานพวกนี้นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็หมดแล้วนะครับ แค่นี้นะครับ